อ๋อ
ออกแล้ว
ได้บ่
เห็นปะ
บ่
เดี๋ยวเด้อ ว่ามันออกมาแล้ว
เอ้ยเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ เปลี่ยนแนวล่าก่อนพี่น้อง หาแง่มาขัวกันครับแรงแล้ว แง่ก็สิมันดีช่วงนี้ หาดักแง่ก้นแง่ครับแต่แหลมครับ แหลม นัดเดียวครับฉายาเขา กับฝีมือการยิง หนังกระติก อันสุดแม่น บอกได้ว่า แม่นที่สุดในโลก <laughs> ถ้าเป็นโอลิมปิกก็ได้ที่หนึ่งอ่ะ ว่าเรียงยิงหนังกระติกอ่ะ <laughs> เอาจากตัวมานี่
ฮะ
เอาจากตัว
เดี๋ยวจักตัวสิเก็บลูกหิน
อ๋อเอาจากหาตัว เก็บลูกหินไปหาลูกพอ โอเคไป <laughs> เดี๋ยวแต่เบิ่งฝีมือ มือวางอันดับหนึ่งของโลกครับมือวางอันดับหนึ่งของ ของจักรวาล <coughs> เอาแง่แง่หาตัวเอาลูกไปหาลูก อ๋อ เก็บลูกหินผ่าครับ หาคูณสิบดิ หาคูณสิบบ่
อ่าคุณลอยเนาะ
คือบอกไปยักสองงานหาได้ยิงไร เอาเอามาเพื่อกูน้ำนะมีบ่ กูเป็นยิงดอก แว่นเดียวเนี่ย
สองอันนี่อันนี้ไว้โชว์นี่นะกระติกโชว์
โอ้โอ้มายุง ขายจะบาทเนี่ย
สี่ร้อย
เอาสี่ร้อยครับไปเอาถิ่มไป <laughs> ไป ไป เอาเที่ยวลูกหิน
เอาเทียมสิว่า
สี่ร้อยแล้วได้ไหม
สี่ร้อยบ่ซื้อ
เห็นบ่
ป้าดเราอยู่สามมือ
จักมือกับช่างแล้ว นักกตีก็อย่างหอดสี่ร้อยนะ
หัวเขาขายเป็นพันแบบนี้ก็เดือด
อืมไปโพดขายเอา
เอาอีหลีในกลุ่มหนังกะติก
ใครสนใจก็สั่งเลยนะครับหนังกระติกอันละสี่ร้อย ไม้พยุงครับ ด้ามไม้พยุง
นี่อันเดียวในโลก อันเดียวในโลก
มันจะบ่แม่นครับไป มาถึงหมายแรกก็เจอวิ่งเข้ารูแล้วครับ เดือดแหลม จะโชว์การดัก
ใช่นี่นี่นี่
นี่คือบาดแผลของนักรบนะครับ <laughs> จากการดักกับดัก เอ้ยใส่ได้บ่ละแหลม
ได้
นี่ครับก้นเอาโหลดเปียงหูแบบนี้ไหม พี่จะออกไว้ใช่ปะ ที่แหลมมันอั้นอยู่ฟังดิ
โอ้ยอย่ามาก้นถอดดินแข็งขึ้นนี่
แถวนี้มาสั้นไปแหลมนี่บ่มีหรอกเนาะ เอียง
เฮ็ดจังไหนกูลืม
เออนั่นแหละ เอา เอาตัวนี้เสียบหนีนี่มีหูอยู่นี่
มันห่างจากไม่ห่างดอก
โอ้
เอามันไหม
มึงมึง เสร็จเรียบร้อยครับหลังแรกไป หาตัวได้ยิง
อุ้ย
คนเอาเพียง
เออ
เนี่ยรอก่อนเดี๋ยว นี่กูประทัน
อ่านแล้ว อุ้ยเห็นแต่หัว
เห็นแล้วดิ
เออ
เห็นบ่ตื่นตื่น
เห็นจังไหนปะอุ้ย
ตกใจหมด ได้บ่
ได้
ไงบ่ สวย มีอีกบ่แหลมคนอีกมั้ง
โอ้ย
หามีสองเดี๋ยวเนาะอุ้ยนั่น
แง่น้อย
ว่าแต่ตัวที่มีสอง หามี
มีสามบ่
มีเคยได้เดี๋ยวสามตัว นั่นไม่ที่มีอีกที
สุดแล้ว
แต้มแรกครับผมเรียนเขาหู หู เดี๋ยวไปยามกับดัก หลังนี้ว่าออกครับ ระวังเด้อบักใหญ่เลยนี่ หาแนวแย่กันครับ
อู้เป็นไง
เขาหูหนูดิ หูมันหลา เอาเอา
โอ้นี่
เหินตัวนั้น
บ่มีหูมันอ่านแล้ว
เฮ้ยอยู่อยู่
เอามากวนมึงอ่ะ
เอา
บ่กล้า อ่า บรรจุกระสุนก่อน คือจั่งบ่แม่นหูมันแหม
เฮ้ยมันเหินแบบนี้วะมีหูแยกวะเนี่ย
พี่หนังกระติกเสีย บ่มีหูแยก แม่นหูมันบ่วะ
แม่น
มันก็เป็นเป๋ๆไปจั่งซั้น
เนี่ยไงเนาะ
ปล่อยออกมายิงแหน่หั้น
ตั้งแล้วแหลม
เนี่ยตั่ว
มันที่ออกมา เงินเผยแล้ว
ทุบก่อน ทุบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว กูเหลียวไม่เห็น
แงะก่อน คือดูคือมันแต่เดี๋ยวนี้เมียบอกว่าอยากกินซื่อๆนั่น คือบ่ไปซื้อเอาอยู่ตลาด
อันอีกแล้ว เผยแล้ว เงียบบ่ได้
เนื้อหมูสิบ่ดีกว่าติซั้นเดะ สี่สิบบาท เงินบ่ได้หา
อืม
บ่ได้ถูกมือถูก หยังแล้วกินบ่แซ่บติ
กูเมื่อย
ซี้นบ่ถูกมือนี่มันกินบ่แซ่บแม่นบ่ ฮะ
นั่น
เฮ้ย
เหินเหรอ
แหลนใบไม้
เหินสิออกได้เลยเหลี่ยม
อืม ออกมาโลดเดี๋ยวเหยียบให้
เหิน เหินคัก
หือ
โอ้หูแยกเลย เหี้ย
โอ้ มีความหวังบ่เนี่ย หลุด บ่ออก
ออกแล้ว
ได้บ่
เห็นปะ
บ่
เดี๋ยวเด้อ ว่ามันออกมาแล้ว
เอ้ยเรียบร้อยครับ
ไหน
อยู่ในเกือบพุด
เอาห้องใดแบบนี้
เห็นไหนวะ
ข้างใด
บ่หูกันจักอยู่บ่อยู่ มันอยู่กลางนี่แหม
กูสิเอาจังใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวมันกูหนีบถือยุ่นละอยู่ซื้อกลางเลยนี่
มันออกมาเมื่อโตติ
มันออกมาเหมือนตัว เห็นไหนวะกูสินอนลงเด้อ
เฮ้ย ขยับจังหน่อยมึง <laughs> โอ้ ขยับตัว
เส้นเหยียบกับระเบิดแล้วหลด นี่เดี๋ยว
อยู่ปะ
อยู่
เออ ไงปะ
อุ้ยไง
โอ้ บอกแล้วบักไงตัวนี้
ป้าเหยียบได้ยังไงวะเอาตีนหนีบเอาไปดิแม่
ฮ่าตัวนี้ไหมไงจ้ะวะ หกหาง
เอ้ย
เออเมื่อย
ให้ยางยาวเลย
โอ้ถ่ายบ่ทันพี่น้องครับดักติด นี่ครับผม มาดักอยู่นะเจ้าของได้แหลมไปซาปลา นี่ครับผม โตงามๆเลย หลายตัวล่ะดักเอา ขุดได้สองตัวกับได้แหลม ดักเอาได้ หนึ่งสองสาม สี่กับตัวนี้ เป็นหกตัวครับผม นี่ พอแล้วเอาแค่นี้ พอได้ผัดครับผม ยังพอได้กินอยู่ นาเลี้ยง แย่นาเลี้ยง กำลังมัน มาดักอยู่หน้าเจ้าของครับผม สามตัวไม่ได้ทายมึง อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม คลิปหาแง่ เดี๋ยวเลี้ยมไปซาป่าไปจับป่า ผัดแล้วก็เดี๋ยวไปแบ่งครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ คุบได้